เหรียญบาทรัชกาลที่ 5 เหรียญศักดิ์สิทธิ์เรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์ เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็นเหรียญ เก่าที่เป็นวัตถุมงคลที่น่าหามาบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ บาทสมัยรัชกาลที่5นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเงินเหรียญเงินเนี่ยก็ช่วยดึงดูดแล้วก็ช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกโชคเรียกลาภนะครับ ด้านหน้าของเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปพานแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นมีฉัตรนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญเนี่ยก็จะเป็นตาช้าง นะครับอยู่ในวงจักรนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเงินที่ช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของการเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์นะครับเรียกโภคทรัพย์เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าหามาบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญค่อนข้างที่จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับและที่สำคัญเหรียญนี้นะครับปัจจุบันเนี่ย ราคายังไม่สูงสักเท่าไหร่ด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองนะครับแค่ค่าเงินเนี่ยก็เกือบ500แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเหรียญนี้มีราคาแค่เพียงหลักพันเท่านั้นนะครับ เหรียญนี้เนี่ยวิธีการบูชาเนี่ยก็ไม่ยากครับเพียงแค่เพื่อนๆนำไปเลี่ยมกรอบแล้วก็ห้อยขึ้นคอนะครับก็จะสามารถที่จะ บูชาได้แล้วนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูงมากๆนะครับสำหรับเหรียญเงินเหรียญนี้นะครับและที่สำคัญช้างด้านหลังเนี่ยก็หมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นแล้วก็ ความเข้มแข็งด้วยนะครับก็ ช่วยเสริมดวงชะตาหลายด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเงินโชคลาภแล้วก็การ มั่นคงนะครับเสริมดวงชะตาในหลายๆด้านนะครับเหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันก็ราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้นหากท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับทางร้านเรามีแบ่งปันในราคาที่ไม่สูงสักเท่าใดนักนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสามารถทักมาทาง Facebook วัตถุมงคลรวยร้อยล้านได้เลยนะครับก็แคปหน้าจอไว้หรือจะส่งเป็นลิงก์คลิปหรือจะบอกยังไงก็ได้นะครับทางร้านสามารถติดต่อได้เสมอนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่อไปที่ทางร้านมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนั่นคือเหรียญนี้ เป็นองค์พระศรีวลีนะครับพระศรีวลีเนี่ยท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองนะครับพระศรีวลีเนี่ยท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาต โอเค นะครับก็พระศิวลีเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ โดดเด่นในด้านของเงินทองโชคลาภแล้วก็ทรัพย์สินนะครับด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพระศิวลีนะครับ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ นะครับ ก็หากใครมีปัญหาเรื่องการเงินทำงานเท่าไหร่ก็เก็บเงินไม่อยู่สักทีไม่มีโชคลาภกับเขาสักทีทำอะไรก็มีแต่ปัญหาอุปสรรคนะครับก็ผมแนะนำว่าต้องบูชาองค์พระศิวลีองค์นี้นะครับเพราะว่าองค์พระศิวลีเนี่ยจะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของ การทำมาหากินทำมาค้าขึ้นทำอะไรก็เจริญแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง Facebook นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านได้เลยนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ หลวงพ่อหวันนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับนี่ เหรียญนี้นะครับก็เป็นวัตถุมงคลที่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าหลวงพ่อหวันเนี่ยท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับเดี๋ยวเอาให้ดู นี่เป็น ขออนุญาตนะครับ หลวงพ่อหวันกุศลจิตโต นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าหามาบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้านหลังก็เป็นตราแบบนี้ นะครับ ก็มหาเวท วัดคลองคูน นะครับจังหวัดพิจิตรนะครับก็เป็นพระที่น่าหามาบูชานะครับด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ต่อโค้ด161นะครับก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่เป็นคู่สมพลเสริมดวงชะตาในหลายๆด้านนะครับท่านใดชอบหรือสนใจเนี่ยติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านเลยนะครับช่องเรามีแบ่งปันวัตถุมงคลเสมอ ต่อไปนะครับ นี่กล่องนี้เลยครับ รูปเพิ่มทรัพย์ปิดตารูปเหมือนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกาโมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับเป็นแบบนี้เลย ขออนุญาตให้ดูอย่างนี้นะครับจะได้ไม่ต้องสัมผัสเยอะนะครับ ลูกค้าเราจะได้พระที่ดีที่สุดนะครับนี่หลวงพ่อพัดปุญญกาโม นะครับก็หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับรุ่นอายุ99ปีโอ้โหท่านก็อายุยืนมากๆนะครับพ.ศ. 2563 ออกปีนี้นะครับก็หลวงพ่อพัดเนี่ยปัจจุบันก็เป็นอีเกจิยอดนิยมนะครับพระที่ยอดนิยมได้ด้วยองค์ท่านเองเนี่ยก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าหามาบูชาเป็นอย่างยิ่ง นะครับสำหรับหลวงพ่อพัดปุญญากาโม นะครับก็ แล้วก็อีกองค์หนึ่ง นะครับเดี๋ยวแนะนำองค์นี้ดีกว่า หลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบก็เป็นพระที่เก่งนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอีกองค์หนึ่งรุ่นพระบรมสารีริกธาตุนะครับก็เสริมดวงชะตาในหลายๆด้านนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ครับ หลวงพ่อสนอง อัตตธโมนะครับรุ่นมงคลบารมี83นะครับวัดหัวล้อง จังหวัดพิษณุโลกคนพิษณุโลกน่าจะรู้จักกันดี นะครับเดี๋ยวขออนุญาต โอ้ยแกะยากมากนะครับ safety มาก พระใหม่ค่อนข้างจะ safety นะครับดู โอเคนะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหมูป่านะครับหลวงพ่อสนอง อัตตธโม นะครับก็ช่วยเสริมดวงชะตาในแทบทุกด้านเลยนะครับเหรียญนี้ท่านใดสนใจบูชาติดต่อที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้าน คือลงยาแบบสวยๆครับพระรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะสวยนะครับแล้วก็ศิลปะค่อนข้างจัดนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องผ่านการใช้งานนะเพราะว่าพระรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะอยู่ในซีลพลาสติกแบบดีๆมาอยู่แล้วนะครับร้านเราก็ไม่ค่อยได้แกะอยู่แล้ว นะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับท่านใดที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวัตถุมงคลดีๆราคาแบ่งปันสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวย100ล้านเท่านั้นครับสวัสดีครับ